ส้มโอ แมวส้มธรรมดาในบ้านไม้เก่า ท่ามกลางป่าเขา เงียบสงบผิดปกติ เจ้าของเริ่มเอะใจเมื่อส้มโอหรี่ตา จ้องมองอากาศว่างเปล่า ราวกับเห็นบางสิ่งน่ากลัว เสียงขู่คำรามต่ำๆดังขึ้นไม่หยุดหย่อน คืนนั้นเอง ลมเย็นยะเยือกพัดผ่านห้องโถง ผ้าม่านไหวอย่างไม่มีสาเหตุ เงาตะคุ่มก่อตัวขึ้นกลางห้อง ดวงตาของส้มโอเบิกกว้าง เปล่งประกายสีทองเข้มข้น มันกระโจนเข้าใส่ความว่างเปล่า ส่งเสียงร้องแหลมสูงน่าขนลุก พลังงานบางอย่างประทุออกมาจากตัวมัน ขับไล่เงาร้ายให้สลายไปอย่างรวดเร็ว สิ่งลี้ลับนั้นหายไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบ และส้มโอที่ยืนหอบ ดวงตาคู่เดิมกลับมาเป็นสีส้มธรรมดา แต่เจ้าของรู้ดี มันไม่ใช่แค่แมวบ้านทั่วไปอีกต่อไป แต่คือผู้พิทักษ์จากโลกที่มองไม่เห็น คอยปกป้องครอบครัวด้วยพลังอันน่าทึ่ง